สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้พบกับเราสองคนดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
ในรายการก็มีเรื่องราวสาระดีๆมากมายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชม ไปเริ่มกันที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ได้รับเชิญไปบรรยายเกี่ยวกับการส่งเสริมการลงทุนในประเทศไทย เชื่อมโยงกับระบบคมนาคมผ่านไปยังอาเซียน จีนและอินเดีย ในงาน เอส อี ที Singapore Roadshow ที่โรงแรมฟูลเลอตัน สิงคโปร์ค่ะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัท ดี บี เอส Victor Security ประเทศไทยจัดขึ้นค่ะ โดยมีนายมารุตจิตปฏิมา เอกอัครราชทูตสิงคโปร์เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไปต่อกันที่สาระที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกาครับทางด้านของคุณสมชายไทยทันครับรายงานบรรยากาศของบรรดาคณะศิษยานุศิษย์ในวัดไทยนครลอสแองเจลิสนะครับได้มีการจัดงานร้องเพลงการกุศลเพื่อหาทุนสนับสนุนคณะผ้าป่าสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ห้องอาหารไทยคิทเช่นเมืองเบอร์แบงก์นั่นเองนะครับในรัฐแคลิฟอร์เนียโดยมีทางด้านของนายวรายุทธปัญญาสวัสดิ์สุดครับเป็นประธานผ้าป่าฝ่ายฆราวาสแล้วก็มีพระมหาดุสิตยานตสิโซนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ได้รายได้ไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐแล้วก็ได้มีการมอบให้กับคณะผ้าป่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าพบคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณพัชรีและคุณณรงค์อัศวะรังสีกุลค่ะ ท่านเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยร้านใหญ่มากเลยนะคะ ชื่อร้านพัชรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ อยากจะให้พี่เล่าประวัตินิดนึงอะค่ะ ว่าทำยังไงถึงมาเปิดร้านอาหารได้แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ก็เริ่มจากร้านเล็กๆก่อนนะคะ
ค่ะ
เอ่อร้านแรกอยู่ที่คอยดอนทำมาประมาณเก้าปี
อืม
แล้วก็ ย้ายมาอยู่บัตเตอร์ซีประมาณห้าปี
ค่ะ
แล้วก็มาที่ร้านนี้เจ็ดปีค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อาหารที่ชาวต่างชาติที่ชอบทานมากอะค่ะ เป็นเมนูอะไรบ้างคะ
โหผัดไทยค่ะผัดไทยแล้วก็พวกแกงขึ้นชื่อมาก
เหรอคะ แล้วอย่างงานเยอะขนาดเนี้ยค่ะ พี่มีเวลาไปช่วยกิจกรรมชุมชนไทยงานวัดไทยอะไรไหมคะ
ไม่ค่อยได้ไปอะค่ะ แต่ว่าจะเวลาถ้าทางวัดต้องการที่จะให้ อย่างเอ่อของทางโรงเรียนวัดไทยต้องการให้ทำอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเอาอาหารไปไปช่วยอะค่ะ
อืม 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 ค่ะ พี่มีคติในการทำงานยังไงคะ
ก็ส่วนตัวผมเองก็ขยันขยันขยันครับ
อ๋อค่ะ แล้วคุณพี่อะคะ
ก็ต้องขยันและอดทนนะคะ
สำหรับวันนี้ทางรายการต้องกลับขอบพระคุณคุณพี่ทั้งสองนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลาท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เราทุกคนมีโอกาสที่จะต้องป่วยกันอยู่แล้ว แต่บางคน เมื่อป่วยแล้วกลับทรุดหนักลงกว่าเดิม ตรงกันข้ามบางคนพอป่วยแล้วกลับค้นพบสิ่งดีๆในชีวิต ทำไมจึงต่างกันระหว่างคนสองประเภทนี้ คำตอบก็เพราะว่าประเภทที่หนึ่งนั้นพอกายป่วยแล้วก็ปล่อยให้ใจป่วย กายทรุดใจก็ทรุดตาม ส่วนประเภทที่สองพอกายป่วยแต่มองว่าเป็นโอกาส เช่นเป็นโอกาสได้กลับมาทบทวนสมดุลชีวิตของตัวเอง เป็นโอกาสได้กลับมาดูแลตัวเอง เป็นโอกาสได้กลับมาหาหมอ เป็นโอกาสได้กลับมาอยู่กับลูกกับภรรยา เห็นไหมว่าคนประเภทที่สองนี้ทันทีที่กายป่วย เขามองเห็นแต่โอกาสที่จะได้ทำอะไรดีๆให้กับตัวเอง คนอย่างนี้พระท่านว่ากายป่วยแต่ใจไม่ป่วย และคนเช่นนี้แหละ เวลาที่เขาป่วยทุกครั้ง อาการป่วยจะไม่หนักหนาสาหัสนัก เพราะอะไร ก็เพราะเขาเรียนรู้ที่จะป่วยอย่างมีความสุข ลักษณะเช่นนี้ขอเรียกว่าป่วยเป็นก็เป็นสุข
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับในช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมยังอยู่กับท่านอธิบดีกรมการกงสุลครับคุณธงชัยชาญสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เรา วันก่อนได้คุยกันเรื่องของของขวัญปีใหม่ที่ทางกระทรวงการต่างประเทศมอบให้กับประชาชนคือเรื่องการเปิดบริการทำหนังสือเดินทางในวันเสาร์อาทิตย์ครับแต่ล่าสุดถ้าทราบว่าใน นโยบายการทูตเพื่อประชาชนในเชิงรุกนี้ท่านก็ยังดำเนินต่อไป ในต่างจังหวัดด้วย
ครับ
ล่าสุดไปที่ไหนมาครับ
ครับอันนี้ก็เป็นนโยบายนะครับที่ไม่ใช่ว่าเราบริการเฉพาะในกรุงเทพนะครับเราก็ต้องพยายามไปดูแลการบริการของเราที่ที่ต่างจังหวัดด้วยล่าสุดผมก็ได้ไปขอนแก่นและอุดรธานี
ครับ ครับ ครับ
นะครับประการแรกนี่ก็คือว่า เราก็ต้องคำนึงถึงการอำนวยความสะดวกคนที่มาทำพาสปอร์ตที่มาเยอะในบางครั้งแล้วก็
ครับ ครับ
ใช้เวลาในการรอคิว
ครับ
นานแต่ว่าเวลาเข้าไปทำจริงแป๊บเดียว
ครับ
นะครับขอนแก่นเนี่ยเราก็ร่วมกับกศน
ครับ
เอ่อเริ่มโทษนะก็อย่างที่อุดรธานีเราก็ร่วมกับกศนอุดรธานีในการจัดหมูหมาหนังสือ
ครับ
นะครับให้เป็นที่พักผ่อนให้เป็นที่เสริมความรู้ของท่านที่มาทำ พาสปอร์ต
ครับ
แล้วก็ได้ไปพูดคุยให้ ทางสื่อมวลชน
ครับ
ท้องถิ่นเนี่ยช่วยเผยแพร่ว่ากรมการกงสุลเนี่ยนะครับ มีหน้าที่มากกว่าการทำพาสปอร์ต
ครับ
ทางท่านดำริศท่านก็ทราบดีว่าเราทำอะไรบ้าง
ครับ ครับ
แต่ว่าในต่างจังหวัดเนี่ยคน ก็นึกว่ากรมการกงสุลคือกรมศุลกากร
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ได้ไป
ครับ ครับ
อธิบายก็ทราบว่าชีวิตของทุกท่านในต่างประเทศ
ครับ
กรมการกงสุลเนี่ยเป็นผู้ดูแลนะฮะ
แล้วที่ท่านที่ไปคุยกับคนในต่างจังหวัดเป็นยังไงบ้างครับเขาคุยความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ได้ได้รับการต้อนรับที่ดีนะครับก็ก็ประชาชน
ครับ
ก็พอใจในการให้บริการนะครับ
ครับ
นะฮะบางแห่งสถานที่อะไรคับแคบเราก็จะไป ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับให้มีความสะดวกสบาย
ครับ ครับ
กับประชาชนมากขึ้นทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องประชาชนถ้าเกิดท่านมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับการบริการเนี่ยท่านก็สามารถที่จะส่งผ่านข้อความต่างๆนะครับไม่ว่าจะทาง
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ทางเว็บทางจดหมายหรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
ครับ
ท่านอยากให้เราทำอะไรในกรอบที่เราเห็นว่าสามารถช่วยให้ทุกท่านคนเพื่อนของท่าน
ครับ
ได้รับความสะดวกก็ช่วยบอก
ครับจะมีโครงการที่จะเปิดขยายสำนักงานหนังสือเดินทางเพิ่มขึ้นไหมฮะในอนาคต
ครับครับก็ตามนโยบายตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านก็คำนึงถึงการเดินทางของพี่น้องประชาชนในต่างจังหวัด
ครับ
อันนี้เราก็เป็นข้อเท็จจริงในเห็นใจเพราะว่า เราก็คำตอนนี้เราก็วางแผนไว้จะเปิดอีกสิบเจ็ดแห่ง
ครับ
นะครับโดยประมาณก็คือว่าเราจะทอนการเดินทางของประชาชน ในประเทศไทยเพื่อมาทำพาสปอร์ตเนี่ยไม่ให้เกินสองร้อยกิโลเมตร
ครับ
และสำหรับการเดินทางนะครับ
ครับ
เพราะไม่นั้นเนี่ยถ้าเกินสองร้อยกิโลเมตรเนี่ยท่านอาจจะเสียเวลาทั้งวัน
ครับ
นะครับถ้าเราทอนจุดให้เหลือลงประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับท่านจะเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้เนี่ย
ครับ
ท่านก็ใช้เวลาแค่ครึ่งวันในการที่จะไปทำธุระอันนี้
ครับ
นะครับก็จะเพิ่มความสะดวกให้ท่านมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับก็ก็ ก็กำลังทยอยที่จะ ที่ที่ที่จะเปิดนะครับ
ครับคาดว่าจะเริ่มได้ประมาณกลางเดือนกลางปีกลาง
ก็เมษานี่เมษานี่ก็จะเปิดที่พัทยานะครับ
พัทยา
ครับเพราะว่าพัทยาพัทยานี่พรุ่งนี้ผมก็จะไปดูสถานที่ซึ่งก็ทราบแล้วว่าจะอยู่ที่ไหน
โหเป็นเรื่องใหญ่เลย ครับ ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับก็ไปดูเตรียมความพร้อมเมษาเราก็น่าจะให้บริการได้การเปิดที่พัทยาเนี่ย ก็จะช่วยหลายอย่างช่วยให้สำนักงานที่บางนาเนี่ย
ครับ ครับ
ลดคนลงเพราะไม่นั้นก็แน่นแล้วก็
ครับ
บริการไม่สะดวกมากนักนะครับ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคนไปเที่ยว แล้วถ้าเปิดพัทยาจะเปิดเสาร์อาทิตย์ไหมเพราะว่าคนคนจะไปรวมอยู่ที่นั่นเลย
ก็ก็อันนี้ เสาร์อาทิตย์ก็ค่อยค่อยค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูความจำเป็นและก็ความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็เพราะว่าการเปิด บริการเสาร์อาทิตย์มันก็ย่อมมานำมาซึ่งอัฐบริการต่างๆ
งบประมาณด้วยแล้วก็กำลังคนด้วยสำคัญกำลังคน
นะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่างบประมาณนี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
กำลังคน
ปัญหาคือความต้องการเนี่ยมีจริง
ครับครับ
นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงถ้ามีความประชาชน มีความต้องการในการใช้อะไรเงี้ยเรา เราไม่ได้คำนึงถึงงบประมาณนะครับเอาความสะดวกของประชาชนก่อน
ครับ ครับผมมันก็เป็นเรื่องบริการ ตามนโยบายการทูตประชาชนในเชิงรุกนะครับของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งกรมการกงสุลเป็น เรียกว่าเป็น ฝ่ายที่ดำเนินการนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีกรมการกงสุลคุณธงชัยชาสวัสดิ์ครับสวัสดีครับท่าน
ครับครับครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนของเราในวันนี้นะครับ เริ่มกันที่ปฏิทินแรกของเรากันที่ประเทศอังกฤษครับ ทางด้านของคุณบรรจงช่างสมบูรณ์รายงานมานะครับว่าคณะครูโรงเรียนภาษาไทยวันอาทิตย์ วัดพุทธประทีปวิมเบิลดันลอนดอน และก็ผู้ปกครองครับก็ได้มีการจัดงานให้กับเด็กๆที่ไปร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ก่อนที่จะมีการจัดกิจกรรมวันเด็กให้อย่างสนุกสนานกันในช่วงบ่ายกันด้วยครับ
ไปต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะคุณผู้ชมไปที่ประเทศเยอรมนีค่ะนางนงนุชเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินประชาสัมพันธ์มานะคะว่าช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะสถานทูตเปิดทดลองระบบการต่อบัตรประจำตัวประชาชนให้ชาวไทยในเยอรมนีนะคะใครจะไปทำก็ขอให้นัดหมายล่วงหน้าที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง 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 สี่ นะคะระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมเองถ้าหากว่ามีข่าวสารที่น่าสนใจอยากจะฝากประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับก็สามารถส่งเข้ามาได้ครับที่อีเมล
ค่ะ
address ของเรา thai oversea one at gmail dot com ครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะเข้าไปที่ YouTube ค่ะพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีนะคะก็สามารถรับชมได้หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางค่ะทาง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีนะคะรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
และสำหรับวันนี้เวลาของรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนก็หมดลงแล้วนะครับ พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้คุณหทัยชนกผมสิงห์สุวรรณลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน